ถ้าคุณมีบ้าน คุณต้องฟังสิ่งนี้ บ้านคุณอาจกำลังเผาเงินคุณอยู่ โดยที่คุณไม่รู้ตัว แดดเมืองไทยไม่ใช่เล่นๆ แค่เดินออกนอกบ้าน สาม วินาทีก็แสบผิว แล้วเคยคิดไหม ใต้หลังคาคุณตอนนี้ร้อนขนาดไหน ความร้อนมันลงมาทุกวัน ซึมลงมากองในบ้าน เปิดแอร์เท่าไหร่ก็ไม่เย็น แอร์พังเร็ว ค่าไฟพุ่งทะลุเพดาน นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่มันคือเงินในกระเป๋าคุณที่ละลายหายไปกับความร้อนใต้หลังคา หยุด อย่าทนกับมันอีกต่อไป มาพ่น พี ยู โฟมใต้หลังคาวันนี้ แล้วคุณจะเข้าใจคำว่า บ้านที่เย็น เงียบ ประหยัดเป็นยังไง มันคือฉนวนกันความร้อนสุดเทพที่พ่นปุ๊บติดแน่นเต็มแผ่นหลังคา สะท้อนความร้อน กันเสียง กันชื้น ป้องกันปลวกได้ในตัว บ้านร้อนลดลงทันทีไม่ต้องรอ เสียงฝนตกก็เงียบเหมือนอยู่โรงแรม ห้า ดาว ที่สำคัญค่าไฟลดลงจริง สูงสุดถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน เพราะหลังคาบ้านคือสิ่งที่รับแดดทุกวัน จะรอให้มันทำร้ายคุณไปอีกนานแค่ไหน